เตรียมอีกแล้วนะคะวันนี้ มาร์กหน้าก่อนเข้านอนนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันดี ทำให้กู้ผิวเด้งกลับมานะคะเพราะว่า ไม่ได้ใช้มาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็ทำให้หน้ากร้านขึ้น มันก็เลยจำเป็นต้องกลับมาใช้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราใช้นีเวียอย่างเดียวนะคะ พอถูไปนิดนึงเขาก็จะ ละลายเลยค่ะตัวที่เป็นสีขาว ของครีมนะคะ ละลายเป็นน้ำเลยนะ เห็นไหมคะ ค่อยๆทำไปนะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ ถ้าคนฮอร์โมนน้อยก็จะมี ใบหน้าเรา ก็จะมีการเหี่ยวย่น เราก็มาจัดการอนุมูลอิสระภายนอกนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมกินอาหารหรือวิตามินที่ต้านอนุมูลอิสระ ยืดหยุ่นผิวแล้วก็เซลล์ใต้ผิวให้ยังมี คอลลาเจน ให้เหี่ยวย่นช้าลงนิดนึงเนาะไม่ต้องรีบร้อน ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเราทาครีมอะไรมันก็จะติดนะคะทาแป้งก็ติดใบหน้าเราด้วยนะ มันจะไม่วอกนะ เพราะว่าถ้าทาแล้ว ผิวมันเกิดอาการเนียนขึ้นมานะคะนี่เห็นไหมคะ เราไม่ค่อยได้ใช้มาเป็นอาทิตย์เนาะ <coughs> แต่ พอจะเรากลับมา ใช้ต่อใหม่ มันก็จะต้อง ใส่ให้มากๆขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวสักครู่มันก็จะซึมหายเข้าไปใน ผิวหน้าของเรานะคะ ลำคอทาส่วนที่เหลือจากนิ้วนะคะ ถ้าเราจะนวดเราก็จัดเลยนะคะ จัดนวดโดยใช้ตัวนี้นะ ให้มันมีน้ำมันอยู่ที่มือนิดนึงเนาะ มะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ใส่กิ๊กเลยนะ ใช้ได้ทั้งกินแล้วก็ทานะคะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับ เราเนาะตัวนี้เห็นไหมคะ เอามาไว้ด้านนี้ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวหน่อยนึงเนาะ ลูบไปเลยค่ะ มันจะซึมเข้าเนียนกริบเลยค่ะ มันก็จะได้ตอนนวดนี่แหละค่ะ น้ำมันมะพร้าวหยดนิดๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วเดี๋ยวพอเรานวดแล้วมันก็จะลื่น smooth ไปเลยนะคะ เห็นไหม ดูแลมันไว้ ซึมดีมากเลยนะคะ แต่ที่ เราอยากให้มีใต้หูไม่หยาบ เราก็จับไปนะคะ ใต้คางเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ถ้านวดนานยิ่งดีค่ะ ถ้ามันจะหมดเราก็ตบขึ้นมาใหม่นะคะ เราต้องการให้ตรงไหนมากๆ ย้ำๆไว้เลยใส่ตรงนั้นเยอะๆไปเลยค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าหน้าเราก้านแบบไหนนะคะ ไปตากแดดอะไรมาเนาะ อันนี้ ไม่ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะ เทียนี้ ใช้ล้วนๆไปเลยเนาะ เห็นไหมคะ เข้าแล้ว ตรงที่เราเป็นใต้ตาเราจะเห็นทันตาเห็นกับตัวเราเองเลยนะคะ รู้สึกได้ทันทีว่าหายยับย่นแล้วนะ เพราะว่าเราเติมไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เติมไปแบบนี้เหมือนเรามาร์กหน้าโดยก็ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ แล้วแต่เลย อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ ถ้าเรามีของดีใช้แบบนี้ แล้วมันจะทำให้เนียนจริงๆนะคะ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวสักครู่พักใหญ่ๆนะคะ เราใช้บ่อยๆ จากที่เราเลิกใช้มันมาพักใหญ่ ครีมแพงๆก็หมดไปแล้วนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องมาใช้นีเวียกับน้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิมเนาะ มันมีใช้วัตถุดิบนะคะ มีใช้อยู่แถวแถวบ้านเรา ไปในเซเว่นก็มีค่ะ ราคา200บาท ราคา400บาทนะคะ เป็นขวด ใช้ได้นานมากๆล้างเครื่องสำอางใช้กินนะคะใช้ใส่ผมหมักผม ถ้าเราหมักทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้หรือว่าเราจะ หมักก่อนสระก็ได้นะคะน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ทำให้ผมเรา มีน้ำหนักแล้วก็ เหมือนจัด ให้เขาดูเป็นมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกเนาะ เห็นไหมคะ หายไปแล้ว เราก็แต้มใหม่อีกที เพื่อให้ได้ใต้ดวงตานะคะ ตรงที่มันเป็น น้ำหมัก ใหญ่นะคะ ถ้าเรานวดแล้วเราจะเติมมันตอนเรา จะพอเราก็ได้นะคะ เราก็เติมมันไปค่ะตรงไหนที่เราอยากให้มันซึมเข้าเยอะๆนะ ไม่ต้องไปกลัวมันหมดหรอก ที่เหลือจากมือเรานะคะ การใช้เครื่องสำอางที่ไม่มีสารประหลอดนะ เราเลิกใช้ มันก็ทำให้หน้าเรากร้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าไอ้พวกสารประหลอดจะทำให้หน้าเราดำด้วยเนาะดำแบบเหมือนขึ้นฝ้าเพราะว่าโดนแสงแดดนะคะ แล้วก็สารประหลอดนี่ สร้าง ถ้าเราไม่ใช้หมดจากใช้เลย หน้าเราพังแน่ๆเลยค่ะต้องเอามาใช้ตัวนี้แหละน้ำมันมะพร้าวกับ นีเวียตลับสีน้ำเงินนะคะหรือจะใช้อย่างไงก็ได้นะคะเป็นพวก ถ้าหน้ากร้านมากๆก็ใช้เป็นครีม วาสลีนก็ได้นะคะวาสลีนของ ผสมกันไปเลยค่ะใช้ให้ได้เยอะๆนะคะแล้ว เดี๋ยวเราจะเห็นผลเองเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย